สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะ ทุกท่านมา ส่องเพื่อนนะครับ วิธีดูเพื่อน เพื่อนของเพื่อนเรา มีใครเป็นเพื่อนบ้าง มีเพื่อนเราไหม เพื่อนเยอะชักจะงงแล้วนะครับ ลองดูกันนะครับ ก่อนอื่นผมก็เข้าไปที่เพื่อนผมนี่แหละ หาเพื่อนผมสักคนนะครับ คนนี้นะครับ ดูครับติดดาวเนี่ย ถ้าใครติดดาวก็แสดงว่า เนี่ย เป็นเพื่อนสนิทนะครับ เนี่ย ก็อาจจะ มีปฏิสัมพันธ์ คือโพสต์ปั๊บ เรากดไลค์ปุ๊บ คอมเมนต์ปุ๊บ ก็อันนี้เป็นเกรดของเพื่อนนะครับเพื่อนที่ติดดาวอยู่นี่ก็จะ เหมือนเราให้ความสัมพันธ์เนาะคือโพสต์มาปุ๊บ เราก็กดไลค์กด อะไรคอมเมนต์ให้ทันที อันนี้ใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก อ๋อ ถ่ายรูปหน้าตรงก็ไม่ได้ดูยากแต่ว่า วิธีส่องเพื่อนของเพื่อนนะครับ เราก็เข้ามาที่หน้าเพื่อนของเรานะครับ แล้วก็คลิกไปที่เพื่อนของเรานะครับ ที่เราอยากจะส่องนะครับ นะ พอมาเจอหน้าโปรไฟล์เขาเราก็ไปที่เพื่อนอีกทีนึงนะครับ มีเพื่อนร่วมกัน 142 คนเลยนะ ก็มาดูบ้างว่า ใครที่เป็นเพื่อนกับเพื่อนเราบ้าง อันนี้ก็เพื่อนเราเหมือนกัน เพื่อนเราเหมือนกัน อันนี้น้องเพื่อน อันนี้ก็เพื่อน อันนี้ก็ลูกพี่ลูกน้อง ก็เหมือนกันคล้ายๆกันไปหมดนะครับ นี่คือวิธีการส่องเพื่อนของเพื่อนเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรFacebook มันดีอย่างหนึ่งนะครับ สมมติผมลืม Facebook แล้วผมแอดเพื่อนคนนี้มา ผมเข้ามาเจอ ผมเข้ามาดูตรงรายชื่อเพื่อน ผมก็สามารถเพิ่มไอ้ คนที่ผมรู้จักตรงนี้ ขอเป็นเพื่อนไปได้เลยนะครับ คือรู้คนเดียวมันก็ สามารถกระจายไปได้แบบ อีกเยอะแยะนะครับ แต่หลังๆก็ เพื่อนเยอะๆก็ไม่ค่อยมีอะไรโพสต์กันล่ะครับ มัน ก็นานๆที แต่ก็ได้รู้ว่าใครทำอะไรยังไง อยู่ที่ไหน ก็มีบ่นมีคุยกันบ้างนานๆทีอะไรเงี้ยครับ บางที ลูกป่วยหมาไม่สบาย ขายของนู่นนี่นั่นเราก็รู้จักหมดนะครับ นี่ ก็นี่เป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับ มีไหมที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนนี่ไงพวกนี้ไงครับ เลื่อนลงมาล่างๆสุดก็จะเป็นเพื่อนที่เราไม่ได้เป็นเพื่อนด้วย ถ้าเราไล่ๆดูแล้ว อ๋อคนนี้เราก็รู้นี่ว่า อันนี้เพื่อน ทักมาเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะเพื่อน <laughs> แน่ กลัวอะไรหรือ กลัวอะไรหรือ ต้องเปิดไฟนอนอีกละอ้าว ไงงั้นน่ะ ไงงั้นน่ะ อ๋อฝันไม่ดีด้วยนี่ผมต้องปลอบเพื่อนก่อนไหมเนี่ย ตื่นกลางดึก อ๋อ <laughs> ขนาดนั้นเลยหรือ สวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ ไหว้พระแผ่ พอแผ่ส่วนกุศล ด่วนเลย แนะนำเพื่อนดีไหมครับ <laughs> เอาถึงไหนแล้วล่ะเนี่ยมัวแต่ปลอบเพื่อน เพื่อนอะไรบอกว่าฝันไม่ดี เอ๊ะ เขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ยวะ อยู่บ้านคนเดียวกลัว ต้องปิดไฟนอนอีกละ ใช่ไหมเพื่อน เพื่อนนี่มันต้อง เล่าอะไรแบบนี้ให้ฟังไหมครับ อย่านะอย่านะคนยิ่งโสดอยู่ อย่ามาล่อให้ ดีใจเด้นั่นแน่ <laughs> เอา ก็ประมาณนี้นะครับ เรามีเพื่อนเราก็คลิกมาหน้าของเพื่อนแล้วเราก็คลิกเข้าไปที่เพื่อนนะครับเราก็จะเห็นเพื่อนของเพื่อน แล้วก็จะรู้ว่าใครเป็นเพื่อนของเราแล้วก็เป็นเพื่อนของเพื่อน รู้สึกว่าเพื่อนเยอะมันจะงงนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปปลอบเพื่อนต่อสักหน่อยหนึ่งนะครับ เผื่อจากเพื่อนมันจะเปลี่ยนเป็น ไม่ใช่เพื่อนนะ <laughs>